ตัวนี้เป็น Integrate Amp LUXMAN นะครับ แอล สี่สิบแปด เอ็กซ์ นะครับ ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ วิธีการซ่อมทั้งหมดนะฮะว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ เอาคลิปที่ผมถ่ายไว้เวลาซ่อมงาน ส่งให้ลูกค้านะครับ ดูนะครับ เวลารายละเอียดการซ่อมต่างๆ เวลาที่ผมซ่อมนะฮะผมก็จะส่งให้ลูกค้าดู ผมก็จะเอาคลิปตัวนี้มาลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวติดตามดูได้นะครับ นี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปนะฮะรุ่นนี้ผมเคยทำสเปคไว้แล้วนะครับ ภายในต่างๆ เคยทำไว้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเสียเยอะมากนะครับ ก็คือซ่อมใหม่เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าภายในซ่อมแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทำทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่หน้าปัดนะครับ ทุกอย่าง สวิตช์ต่างๆ แกะออกมาทำทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนการทำนะฮะปริ้นภาคจ่ายไฟ ภาคขยาย ภาค phono recap ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ volume เสียด้วยนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยน volume ด้วยนะครับ ย้ำปริ้นทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะสวยๆนะครับ อันนี้คือการซ่อมเสร็จแล้วนะครับนะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวแถบลำโพงนะครับ เปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงรุ่นของเดิมนะของแท้นะครับมาใส่ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับ การตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ ผมทำคลิปเอาไว้เวลาเราตรวจซ่อมเนี่ย เราก็จะส่งคลิปตัวนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ ผมก็จะเอามา ตัดรวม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 กันนะครับ แล้วก็จะส่งให้นะครับ แล้วก็รอเข้าไปดูได้นะครับ ว่าวิธีการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางการซ่อมแล้วกันนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ การทำงานของผมของแต่ละเครื่องเวลาเราตรวจซ่อมตรวจเช็คนะฮะจะมีการส่งคลิปให้ลูกค้าดู เข้าไปดูได้นะครับ เครื่องนี้นะครับ volume เบาไม่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น volume เบาไม่สุด balance เสียงไม่เท่ากันนะครับ เบสแหลมปรับไม่ดีเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ต้องแก้ไขทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว ปรับต่างๆ สวิตช์ต่างๆ ใช้ไม่ได้นะ ต้องถอดมาทำนะฮะแล้วก็ภาคขยายนะครับ บักกีมาไม่ดีสกปรกมากนะครับ แผงวงจรยังไม่ได้เคยย้ำปริ้นนะครับ เดี๋ยวต้องต้องจัดการย้ำปริ้นใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านบนครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้อง recap ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่เราจะต้องทำนะแล้วก็ขั้วลำโพงด้านหลังก็หลวมด้วยนะครับ ตัวขันนี่ไม่แน่นนะครับ ขันไปก็หลุด ขันไปก็หลุดนะครับ หลอดไฟแสดงสถานะก็ขาดด้วยนะครับ ไม่แสดงผลนะ เวลาเราเปิดแล้วเราแล้วลำโพงมันต่อนะครับ เนี่ยมันจะต้องมีแสงไฟอยู่ตรงนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ พี่นี่รื้อออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจัดการเรื่อง volume กับพวกสวิตช์ต่างๆก่อนนะครับ ตัวนี้คือ volume เก่านะครับ ขา เสียแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าตัวนี้เบาไม่ได้นะครับ มันยืดค่าแล้วนะครับ เบาไม่ได้ ตัวนี้เป็น volume ใหม่นะครับ ก็เป็น volume วินเทจเหมือนกันตัวเท่ากันนะครับ เป็นของแท้เหมือนกันนะครับ L Japan แท้เหมือนกันแต่ว่า เขาจะสลับขาตัว loudness นะฮะขา tap นะฮะด้านบน ซ้ายไปไว้ขวานะฮะขวาไปไว้ซ้าย เดี๋ยวจะต้องดัดแปลงขาสองอันนี้แค่นั้นเองครับตัดออกแล้วก็เชื่อมมาอีกข้างหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับ ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่า volume แบบนี้จะหายากมากๆแล้วนะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการใส่ให้นะครับเสียงดีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น volume ตัวใหญ่นะครับเบอร์ตรงค่าตรงเพียงแต่ขาตัวนี้สลับเท่านั้นเองขา tap ของ loudness นะฮะสลับ เราเดี๋ยวเราตัดออกแล้วบักกีสายออกมาไว้ฝั่งนี้ก็โอเคแล้วครับผม นี่ครับ volume ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็แค่ต่อสายนะครับแทนที่ตำแหน่งตัว tap ตัวนี้นะครับเข้าที่เดิมของเขาเรียบร้อยนะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับขาอะไรก็ตรงกันนะครับไม่มีปัญหาโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำในส่วนอื่นต่อไปแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับนี่นะฮะผมล้างทำความสะอาดจุดบักกรีให้สะอาดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะสวิตช์ signal ก็คือ muting นะครับแต่ว่าตัดเสียงเลย ก็ต้องถอดมาล้างแล้วก็บักกรีเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดแผงทีนี้ผมก็จะทำชุดหน้าใหม่นะครับเอาชุดนี้จบแล้วนะครับชุด volume กับชุดเสียงขั้นต้นกับพวก balance ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับถอดสวิตช์ออกมาล้างแบบนี้เลยนะครับดูตัวสวิตช์นะครับเห็นไหม มันเขม่ามันดำมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้างก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบกลับเข้าไปใหม่ ต้องล้างทุกตัวเลยนะครับทุกปุ่มนะฮะที่มันเสียนะต้องถอดมาทำทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าล้างด้วยน้ำยาธรรมดาไม่ออกนะครับนี่ฮะเราต้องขัดล้างหน้า contact ใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เนี่ยครับการล้างเราก็ต้องมาแช่น้ำยาไว้ก่อนนะครับแช่น้ำยา contact cleaner แบบนี้แช่ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว แช่ไว้สักพักหนึ่งก็เอาขึ้นมาแล้วใช้ cotton bud เช็ดออกนะครับมันก็จะออกครับ เนี่ยฮะพอล้างเสร็จนะครับมันก็จะเงาสะอาดแบบนี้เลยนะครับใช้ contact cleaner แบบนี้ล้างนะครับเห็นไหมฮะ เงาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการประกอบนะครับเอาขามันใส่ครับกลับเข้าไปแล้วประกอบเข้าตัวมันนะครับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือชุด preamp นะครับของเขานะครับผมถอดมาล้างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการย้ำปิ้นนะครับล้างตะกั่ว แล้วก็ล้างคราบสกปรกออกให้ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งตัว volume ทั้งตัว เมนบอร์ดนะครับนี่ฮะสะอาดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะประกอบนะครับทีนี้นะครับทุกอย่างทำให้แล้วนะครับชุดหน้านี้นะครับผม นี่ฮะ C นะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบไมโคร นะครับภาคจ่ายไฟ ภาค pre นะนี่นะฮะ เน่าเลยเห็นไหมครับขาเน่าเฟะเลยนะครับนี่ ไอตัวนี้คือตัวใหม่ที่จะใส่ให้นะครับเป็นเอลหน้าเกรด audio อย่างดีนะครับตัวสีน้ำตาลทองนะครับเห็นไหมฮะ นี่แหละครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับพวก C ตัวเล็กๆนี่นะฮะ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ย้ำปิ้นนะครับปรับกระแสใหม่นะครับทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆตัวไหนถ้ารั่วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการ recap ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะพวก cap ที่เปลี่ยนไปนะตัวพวกนี้นะฮะทั้งหมด นะครับพวก cap ต่างๆนะครับ re ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่นี่นี่นะครับ ตัวเล็กๆนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ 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 ทีนี้เนี่ย อ่าตำแหน่งนี้นะเคยเปลี่ยนมานะครับ เอาสองตัวมาขี่กันของเดิมมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ ร้อยห้าสิบโอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ เปลี่ยนของเดิมใส่ ข้างนี้ใส่มาผิดค่านะครับ นี่ก็ใส่มาผิดค่านะครับ มันต้องเป็นค่าตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดทำใหม่นะครับ ข้างขวานะฮะผิดนะครับ ผิดค่านะครับ เดี๋ยวผมจัดการแก้ไขก่อนนะครับ อันนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเวลาเรากดมันก็จะเปลี่ยนสีได้เห็นไหมครับเวลากด phono อะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าเอาหน้าปัดมาใส่นะครับ มันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ของเดิมมันไม่มีไฟมานะครับ มันขาดมานะครับ อันนี้แล้วก็ชุด pre อะไรต่างๆทำเรียบร้อยประกอบเข้าที่เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมทำภาค ขยายต่อไปนะครับ re พวก cap อะไรต่างๆใหม่นะครับนะฮะแล้วก็ ค่อยจัดการนี่ผมแก้ไขภาคขยายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ R ตำแหน่งนี้นะครับ ของเดิมจะเป็น หกจุดแปด โอห์มนะฮะเขาเอา ศูนย์จุดห้า มาใส่เฉยเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ผิดค่านะครับ แล้วก็ R หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มสองตัวนี้ที่เขาบิดกันเนี่ย ผมก็เอาตัวเดียวมาใส่แล้วนะครับ เอาค่าตรงตัวเดิมมาใส่นะครับ แล้วก็ R ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ตรงแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ไขภาคขยายให้ แล้วก็เดี๋ยวก็ย้ำปริ้นนะครับ ย้ำปริ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับกระแส ก็เสร็จแล้วนะครับ ของภาคขยายนะครับ ตอนนี้ภาคขยายนะครับ เก็บงานย้ำปริ้นภาคล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะทรานซิสเตอร์ต่างๆ ผมย้ำอย่างดีเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่มานะครับขูกๆขักๆนะครับ นี่ฮะทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ C recap ให้นะครับ แล้วก็ R ที่เขาเปลี่ยนผิดมาก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องมาทำแผง phono นะครับ แล้วก็ regulate นะฮะ recap ก่อนนะครับ แล้วก็ย้ำปริ้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับ อันนี้ชุดภาค pre นะครับ กับภาคขยายทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดแล้วนะครับนะฮะเสียงดีเลยนะครับ ปรับแต่งเหลือจะภาค phono นะครับ ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะจัดการภาค phono นะครับ อันนี้ test ภาคขยายให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ balance ใช้ได้นะครับ volume ต่างๆ ใช้ได้ดี ปรับเปลี่ยนความถี่ได้ทั้งหมดนะครับ ปรับเบสปรับแหลมได้ทั้งหมดเลยนะครับ เหลือหน้าปัดนะฮะเดี๋ยวจะถอดนะครับ เอาไปล้างให้สะอาดให้สวยๆเลยนะครับ พวกหน้าปัดกับลูกบิดนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปล้าง นี่คือแผง phono นะครับ แกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะขั้วสกปรกมากนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปล้างให้นะครับ C นี่เน่าแล้วนะครับ เห็นไหมเน่าแล้วนะครับขาเน่าแล้ว เฟะๆเลย เดี๋ยว recap ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำพินให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวทำก่อนนะครับ ภาค phono recap เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถอดสวิตช์ไปล้างก่อนนะสวิตช์เลือก เอ็ม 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 ซี นะฮะต้องถอดล้างภายในก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประกอบย้ำปิ้นก็เรียบร้อยครับ นี่นะครับย้ำปิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งหมดนะแผงจ่ายไฟกับแผง phono นะครับ ขั้วล้างให้เรียบร้อยนะสะอาดเลยครับทีนี้นะครับ recap ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็ประกอบเดี๋ยวทดสอบเลยครับ เดี๋ยวผมรื้อเปลี่ยนแถบลำโพงให้นะครับ แล้วก็ สายไฟนี่สภาพไม่ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายไฟเส้นใหม่ให้ด้วยนะครับ ผมเอาสายไฟของ Pioneer ใส่ให้นะครับ สายไฟญี่ปุ่นนะฮะเห็นไหมครับ สายทองแดงของเขาปอกมานี่เงาแวบเลยนะฮะ สายเนี่ยคุณภาพดีนะครับ ญี่ปุ่นแท้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ให้นะครับ นี่คือแถบลำโพงตัวเก่านะครับ มันหมุนล็อกไม่อยู่นะครับนะมันหลวมหมดแล้วนะฮะตัวนี้คือแถบลำโพงตัวใหม่นะครับ ตรงรุ่นเดิมนะครับ หายากมากนะครับนะของแท้ตรงรุ่นเดิมเลยนะครับ แต่ผมใส่ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยน เข้าไปนะครับ ใส่ไปตามเดิมนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ใส่แล้วก็บักกีย้ำปิ้นทั้งหมดแล้วนะครับ ล้างแผงวงจรให้สะอาดนะครับเนี่ยตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ไปทำชุดภาคขยายต่อนะครับนี่ฮะประกอบกลับเข้าไปก็ตรงรุ่นเหมือนเดิมนะครับ ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวแผงหลังทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวซ่อมภาคขยายก่อน อันนี้นะครับ ลองทดสอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ของภาค phono ใช้งานได้ดีครับ เสียงดีมากๆนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ภาค phono ต่างๆ ไม่มีจี่ไม่มี hum นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำการประกอบได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งภาคขยายภาค phono ต่างๆ เครื่องเล่นแผ่นเสียงเราทดสอบให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ประกอบนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับภายในหลังจากการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ สรุปก็คือเสียทั้งหมดนะครับ ชุดหน้าปัดนะครับ ภาค tone control ถอดสวิตช์มาล้างทั้งหมด volume เสียนะครับ เปลี่ยน volume นะครับ ย้ำปิ้นใหม่ทั้งหมดนะฮะล้างใหม่ทั้งหมดหลอดไฟเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ภาคขยาย recap ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยน R ที่เขาใส่มาผิดนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆนะครับ เปลี่ยนให้นะครับ ย้ำปิ้นให้ทั้งหมดนะครับ พร้อมปรับกระแสทั้งหมดเลยนะครับ แจ็คลำโพงอะไรต่างๆ หรือมาล้างให้หมดนะพวกสวิตช์ลำโพงนะครับ หรือมาล้างเรียบร้อย แล้วก็ภาค phono ก็ทำให้ใหม่นะครับ ย้ำปิ้นให้หมดนะฮะ recap ย้ำปิ้นเปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะนี่นะครับ ตอนนี้เครื่องสวยนะครับ สภาพดีทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับแถบลำโพงหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยตรงรุ่นนะครับขั้ว สัญญาณ phono ล้างให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับทำให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ทดสอบเสียงแล้วก็ประกอบได้แล้วนะครับ ตัวกล่องนะครับ ผิวมันหลุดนะฮะเดี๋ยวผมจะติดกาวให้นะครับนะเอากาวร้อนติดให้เก็บงานให้นะครับ พวกนี้นะฮะ จะติดให้นะครับผม นี่นะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตู้เช็ดขัดให้แล้วนะครับ หน้าปัดล้างให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะสวยๆเลยครับ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับสายไฟเปลี่ยนให้ใหม่ขั้วลำโพงเปลี่ยนให้ใหม่ นี่คืออะไหล่ทั้งหมดที่เปลี่ยนไปนะครับนะฮะทั้งขั้วลำโพงทั้ง volume ทั้ง C ทั้งทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆ ทั้ง R นะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหลอดไฟสายไฟ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบทดสอบเสียงให้นะครับ phono ดังปกติเสียงดี เอ ยู เอ็กซ์ ดังปกตินะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับลำโพงได้ทั้ง A ทั้ง B ขั้วลำโพงล็อกแน่นเรียบร้อยโอเคนะครับ